ตินตาตินทิมาลินตายู I love you. อัปเป็นอัปเป็นอัปเป็นทีวีสวัสดีเจ้าน้องแอนพินเต้าน้องจะบอกว่าอันนี้คืออะไรภาษาเยอรมันเต้า อัปเป็น
ภาษาเยอรมันเรียกว่า
ภาษาเอส
ค่ะ
ทีวี
ภาษาไทยเรียกว่า
ภาษาไทยเรียกว่าทีวี ที่ภาษาเยอรมันทีวีตัวนี้ลิ้นจี่น้ำมีด้วยพ่อน้องเพนเจ้ามีลิ้นจี่นะคะมันชอบกินมากค่ะ
ค่ะลิ้นจี่น้องชอบกินมากนะคะน้องไปซื้อที่ไหนมาคะ
ที่อีดีค่ะ
เอดิคาเหรอคะ
ค่ะ
เอดิคาเป็นอะไรเป็นโรงเรียนหรือว่าเป็นร้านขายของ
ร้านขายของ
อ๋อคะ
ค่ะ
อ๋อน้องชอบกินแล้วก็มีอะไรอีกมะอะไรคะลูกใหญ่ๆนะเขาเรียกว่ามะอะไรคะ
มะนาว
<laughs> มะอะไรคะ มะม่วง
มะม่วง
พูดสิคะ
มะม่วง
มะม่วง
ดังนั้นแม่น้องจะเอาที่คอนทัวร์ว่าอันไหนภาษาเยอรมันนั้นจะบอกอีก
ไหนดู
รอตอนแป๊บเดียวนะเดี๋ยวนั้นจะดูว่าไหน น้องแม่เป็นตาตูติดลิ้นตีให้ดูนะคะ ท่านทำไหมคะ
มีรสยังไงคะ
หวาน
หวานองุ่น
โอ้ แม่มาเปิดทีวีน้องแมนเพนเปิดทีวีให้แล้วนะคะแต่น้องแมนเพนจะให้กิน นะคะ
ค่ะกินเลยกินให้ดูนะน้องพิงชอบกินใช่ไหม ใช่ไหมคะ อร่อยไหมคะ วิตามินซีสูงมากเลยกินเยอะๆจะได้แข็งแรง